#save อัจฉริยะขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์พอเข้าใจได้ แต่ถ้าใครอุตรินึกจะปั่น #save พรรคพลังประชารัฐประชาชนคงต้องขอเคืองพรรคการเมืองอะไรหาเสียงไว้แต่ละเรื่องทำไม่ได้สักเรื่องฉายาดีแต่พูดคิดว่าเป็นเฉพาะรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแต่ที่ไหนได้รัฐบาลลุงยุทธแกดีแต่พูดหนักกว่ามากขยันหาเสียงขยันประกาศแต่ไม่ขยันและไม่ฉลาดที่จะทำตามที่หาเสียงล้มเหลวหนักขนาดแจกเงินยังล้มเหลวเริ่มต้นทำโครงการคนละครึ่งตอนใกล้จบเหลือแค่โครงการคนละเสี้ยวอัจฉริยะสุดของประยุทธ์คือการกู้เงินแต่ทำงานไม่อัจฉริยะเลยแม้แต่น้อยอยู่มา8 ปียังไม่มีทีท่าว่าจะเลิกใจคอจะเป็นนายกตลอดเลยหรือไงครับไปถามนายกสำรองดีกว่าครับลุงครับลุงคิดว่าประยุทธ์เนี่ยอัจฉริยะไหมครับ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้